พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเขาจ้ะคลิปนี้ มื้อนี้วันที่25สิงหาคม2564จ้ะ เบิ่งเขาข่อยพี่น้อง ผีหลอกคือหลายแท้ <laughs> ผีหมอบแหม พ่อใหญ่ชัย ผู้เฮ็ดนา
เอ้า สวนไร่นาสวนผสม
<laughs> ไร่นาสวนผสมเจ้าว่านผีหมอบนำบ่นี่
ผสม
โอ้ยพี่น้อง เขามีแต่หญ้าผีหมอบแหมเต็มเอเล่เลยจ้ะ
ไม่อย่าลาบ
ดอกมันงามติคือหวาน <laughs>
มากดอกมันสีมันงาม
โอ้ เบิ่งแหน่ทางนี่เต็มเอเล่อยู่ ตัดข้าวแห้งๆเลยมันสิได้กินบ่ล่ะหึ
คันฝนบ่ตกมาก็บ่ได้กิน
บ่
เพราะว่าแต่วานมาตั้งแต่ เดือนพฤษภาเนาะ
เอาจะสิพาเมียกินหยังขัน
บ่ทันได้มีน้ำขังจักเทื่อเลย
<laughs>
ตายคืนตายคืนอยู่นี่
เอาสมมุติว่ามันบ่ได้กินอีหลีสิพาลูกพาเมียพาหลานกินหยังล่ะพ่อใหญ่ชัย
เห็นเสาเถียงไปเสร็จแล้ว
<laughs> โอ้ยบ่แม่นปวกเด้อ <laughs> นั่นพี่น้อง สวนอยู่พุ่นฝากกันลงมา งานหน้ามา3งานก็เป็น งานหน้า
พูดกี่ดื้อแล้วลูกสาว
ไปอุ้มเอาแม่
เห็นกงไม้บ่ได้
พี่กายนี่เกี่ยวเขาล้มเจ็บแอวว่าสันพี่น้อง แอวข่อยบ่มีดอกมันหักเจ็บแอวก้ม <laughs> ขึ้น
<laughs> โอ้ยเอากับบ่ทัน
ต้นไม้
ลงมา
ลงมาลูกลงมาแม่สิพาอ้อมไปทั้งพุ่นได
ย่านตะเอา ลงลงลง อึบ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 
อยู่เฮือนของก็บ่ได้ขายพี่น้องกลางเว้นมาเงียบเงียบก็เลยมาเฮ็ดเวียกอยู่สวนดีกว่าจ้ะ ปลูกเผือกปลูก ข่าปลูก ของต้นไม้ไว้กิน เพื่อได้กิน กิจการ ค้าขายกะถอยหลังไปเรื่อยเลยล่ะจักสิว่าจั่งใดมันเป็นนำเศรษฐกิจ
กันฝนมาเร็วมาขังให้มันก็สินั่นอยู่อีก
สิได้กินอยู่แม่นบ่
ก็สิได้กินอยู่บางทีหาสอบ
<laughs> โอ้ยสิหาสอบท่านว่ากินผู้เดียวก็เบิดแล้วพี่น้อง ท่านว่ากินข้าวเก่งแฮง หน้า3ไร่ รับผิดชอบเกือบ10ชีวิตจ้ะ2เฮือนเฮือนพ่อเฮือนแม่นำเฮือนเจ้าของนำ หน้า3ไร่ ปีกายนี่ก็ไคแหน่อยู่ได้เกือบกุ้มปีอยู่ดอก นี่ข้าวยังกินบ่ทันเบิดอยู่
เบิ่งติละหญ้าค่อม ตัดแล้วมันน้ำบ่ขังจักเทื่อนั่นมันก็หญ้าค่อมมันก็เกิด แต่ว่าคันมีน้ำขังแล้วมันก็ตายแต่ว่าหญ้าค่อมนี่บ่เป็นหยัง
อืม
ที่พูด เห็นเขียวๆว่ามันเข่าเด็ด
มีต้นไม้ต้นหนึ่งสองต้นหน้าเฮา ต้นอีหยังนี่เพิ่นใส่
กกอีหยังล่ะกกซ่า
กกกุงบ่คือกกสาดพี่น้อง
กกซ่า
กกสาด
กกตะแบง
แสดง
ตะแบก
บ่ตัดถิ่มดอก
ต้นตะแบก
คนพ่อใหญ่เราตัดหญ้าคันแท้แป้นแป้น เดี๋ยวสิพาอ้อมไปเบิ่งเขาเราเป็นจั่งใดหน้าติดกัน
ตัดพร้อมกันแต่ว่าของเพิ่นมันเข่าสูงกว่าเนาะของเฮามันเข่าพันเตี้ย
อืม
ทางตัดแห้งแต่เตี้ย
โอ้
ก็เลยปรุงบ่ดีปานใด
อุ้มมาคน อุ้มมาคนพี่น้องเฮาสิงงแล้วเนาะ <laughs> เลี้ยงอันหยังก็ฮักคือลูกพี่น้องเลี้ยงหมาก็ฮักคือลูกเลี้ยงแมวก็ฮักคือลูก ขายกล้วยได้ก็ซื้อปลาทูให้แมว
มันตัดไม้นี่ มันอยากขึ้นเด้
โอ้ยผีหมอบคักแน่อีหลีตัวนี้ บ่ได้ลงมาเบิ่งนำเราจักเทื่อ
ตัวนี้ตัดก่อนก็ยาวเติบหนึ่ง แต่ว่าก็แนมบ่เห็นปานใด
ยืมข้าวปลูกเพิ่นสำนามาสองสอบสิได้แนวคืนเพิ่นบ่ล่ะ
ว่าท่านถือปุ๋ยจักเทื่อ จักเดือนแล้วพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา3 เดือน 3 เดือน
3 เดือนบ่2 พฤษภาเมื่อวาน
3 เดือนที่4 เดือนเหรอ เขายังเป็นเบี้ยอยู่
เขายังตัดออกกะคาเขามืออยู่คือเก่าพี่น้อง สิเบิดฤดูกาลฝนฝ่าไปซื่อๆได้ปีนี้
ฤดูฝนยังอีกเดือนครึ่งเท่านั้น
มีข่าวมีฝ่ามีฝนมาบ่ล่ะ
แต่มันได้ปุ๋ยได้อย่างนี้คือขางกันเที่ยนี่
เออมันซุ่มเนาะขางคันแท้เนาะ
มันก็ขึ้น มันจะปุ๋ยดีแน่
โอ้ยตะลีตนสาดเจ้าของแต่บัดนี้ <laughs>
เห็นแล้วโอ้โห
นี่มาเบิ่งหน้าเพิ่นบ่ได้ตัดก่อน
เรื่อง
บักแตงเฮายังมีบ่นี่ บ่มีดอก ข้อยเอาบักแตงมาเหน็บไว้นำคันแท้ ตัดหญ้าออกให้หญ้าก็รกขนาดเลย นี่หน้าอ้าย
ทางแดงจริงๆอยู่
เออ เป็นทั่วประเทศทั่วทีปว่าซั่น ฟ้าฝนบ่ดีปีนี้ กำลังเริ่มมีข่าวว่าสิมีฝนอยู่เด้ล่ะ
มองดีก็บ่หลายดอก
มักแตงเหลือหน่วยหนึ่ง
มองดีก็มีอยู่คงบ่หลาย
กินบ่ได้ดอกนี่เอาไปให้หนู
มันสุกแล้ว
บ่ เอากินค่ะ ปีหน้าเฮาเจาะน้ำเป็นหยังปีหน้า
เจาะก็บ่พ
ลงทุนเจาะน้ำเฮ็ดนา
อสิได้ขังย้อนดอก นี่เป็นหน่วย
เออยังมีหน่วยอยู่ด้วย
ขึ้นหน่วยหนึ่ง
สองหน่วย
เอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวน้ำใหญ่สิมา
มื้อใดน้ำใหญ่สิมา
ปีหน้าพุ่นล่ะ
พี่นาพุ่นละโอ้ย ไปเลาะย่างเลาะเบิ่ง ข้าวแล้ว บ่ได้กินดอกพี่น้อง สิได้กินเผือกกับน้องท่านว่าคือว่าล่ะมันมากินเผือก
นี่เพิ่นตัดแห้งคือกันแต่ว่าเพิ่นตัดก่อน
เออ
ตัดโดนแล้วตัวนี้
นี่ ของเพิ่นคือปงดีอยู่ของเฮาคือบ่มีปง
เพิ่นตัดได้เป็นเดือนเลยดินี่เดือนกว่าล่ะ ของเฮากำลังตัดได้ที่หามือ
นี่พี่น้อง หน้าข่อยฟังนี่ ฟังนี่หน้าเพิ่นคือเขียวดีแท้
อันนี้ของเพิ่นข้าวเจ้าใหญ่เนาะ ของเฮามันข้าวอีเตี้ย ข้าวพันธุ์เตี้ย ไป
เราตัดจนหลอนเลยไหมเกี่ยงมินลิ้นเลย
หน้าเพิ่น
ตัด แป้นสะอาดเลยนี่พี่น้อง มันห่อนแดดอุ้มเอาเนี่ย
มาเร็ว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 
ไป งานหน้าสามงาน พื้นที่หาไรได้ของเพิ่นนี่ก็ได้ ถ้าฝนมาข้าวเล่างามขนาดได้นี่ เนาะ เป็นแต่ได้กินอยู่ของเรานี่ ของเฮา <laughs>
เฮาก็สิได้กินอยู่ คันมีงัวมีควายมันได้กินแล้วปานนี้
ตัดให้งัวให้ควายว่ะ
บ่ปล่อยใส่เลยแหล้ว
<laughs> ซื้องัวติละปีหน้าจักโตพ่อใหญ่ใส่เทื่อมันแล้งกันพอได้ปล่อยงัวเลี้ยง โอ้ย เมื่อยเด้พี่น้อง เมื่อยเห็นเขาแล้วก็เมื่อย ซื้อกินกับข้าวบ่แพงก็ไคอยู่ ถ้ามันแล้งทั่วประเทศข้าวแพงแล้วเนาะ ปีหน้านี่
แพงแล้ว งั้นบ่แล้งก็ซื้อกินนำเขาก็แพงคือเก่าล่ะ ถืกแต่นำเฮานี่ล่ะ ไปขายนี่ล่ะ
เนาะ
คันไปตกถึงมือเขาแล้วก็แพงคือเก่าล่ะ
เออ
บ่ได้บ่นดอก จ่ม
บ่ได้บ่นดอก จ่ม พ่อใหญ่ใส่ค่ะ <laughs> คันแทแล้วเป็นตาย่างแฮงบาดนี้ แปนดีงามแฮง คันแทลุงเป่าตัดสะอาดเลย ข้าวก็ตัดเรียบร้อย
กินเหนียวเฮาเมียเถียงกอดเฮา
ไป เมือ เดี๋ยวสิย่างเมือแล้วพี่น้อง พามาเลาะเบิ่งข้าว เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ลาท่านผู้ชมก่อนพ่อใหญ่ไส้ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งไปอยู่สวนเฮา
สวัสดีครับ
จ้า ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง เมฆฝนมา มื้อใดก็ได้ สิตกบ่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า